ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V Plus คอลลาเจน สาม กล่อง ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บอยู่กับพวกเราในรายการ
บ
The Sixth สัมผัสที่
The Six
หก ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับบอกเลยว่าเห็นผีจนชินครับพูดได้ว่าทั้งยมทูตเอ่ยเทวดาเอ่ยเพื่อนผี
ครับ
ผีเพื่อน
เห็นหมดเลยเหรอ
เจอหมดยกขยงกันมาเลย
โอ้ย
วันนี้นะครับเขาจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนๆให้กับเราฟัง
ครับงั้นเราไปพบกับคุณแม่แหม่มและพี่ควีนมูเตลูลูกสาวคนสวยของคุณแม่แหม่มกันครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ั
ั
ค่ะ
บ
บบอกเลยว่าสวยทั้งคู่เลยฮะคุณแม่ก็ยังสาวอยู่
ใช่
พี่ควีนก็สวยมาก
ฉีดยาเก่งนะ
ว้า
<laughs>
ทั้งสองคนนี้นะฮะเซนส์แรงทั้งคู่ แต่ละคนมี sixth sense อะไรยังไงกันบ้าง
คุณแม่เนี่ยเขาเห็นผี ส่วนพี่เนี่ยไม่รู้ว่ามันมายังไง
ครับ
เอออาจจะเป็นถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้หรือมันเป็น
ครับ
ครับ
ของเก่าที่เรามีมาเองหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็ไม่มั่นใจ
ครับ
แต่เอาเป็นว่าเห็นและสัมผัสได้
แม่ผมขออนุญาตเลยครับตอนนี้ที่เนี่ยครับมีไหมครับ
เอาเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับ
มี
แม่บอกว่าให้เตรียมธูปมา โทรบอกทางรายการบอกว่าให้เตรียมธูปก่อนเข้าถ่ายรายการก่อน
อ่ะ อืม ใช่
ทำไมอะฮะ
เขาสัมผัสได้ แม่เล่าเลย
เจอว่ามีเจ้าที่อยู่สองคนผู้หญิงกับผู้ชาย ต้องใช้ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
แล้วพอเข้ามาปุ๊บเจออะไรคะ
เท่านั้น เจอพระพิฆเนศค่ะ
ซึ่งเขาก็มีความเชื่อกันว่าพระพิฆเนศเนี่ยเราต้องใช้ดอกดาวเรืองบูชา
อืม อืม
ครับ
หรือขนมหวาน ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่เคยมามาก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่เคยมา
แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าสตูเนี่ยมีพระพิฆเนศตั้งอยู่
อืม มี คือมาเห็นแล้วอุ๊ยตกใจท่านบอกแล้วว่าการสิ่งนี้แล้วก็น้ำขวดหนึ่ง
อืม อ่า
คือต้องบอกกันเลยนะครับว่าคุณแม่แหม่มกับพี่ควีน
ไม่เคยมามาก่อน
เราเจอกันครั้งแรก
ใช่ครับ
ครั้งแรกค่ะ
คือตอนนี้เลย
ครั้งแรกเลย
ไม่เคยมา
ใช่
ไม่ได้เจอกันไม่เคยมาเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่ครั้งแรกแม่สัมผัสได้กับพี่ควีน
ใช่ ใช่
สัมผัสได้ว่ามีเจ้าที่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ครับ
อยู่ที่นี่มองอยู่ห่าง
อืม
แล้วลักษณะของเจ้าที่ ทั้งสองท่านเนี่ยครับเขาเป็นยังไงฮะ
ยืนมองเฉยๆอ่ะเขาไม่ได้มาแบบน่ากลัวนะ
เขาไม่ อ๋อ
แล้วแต่งตัวยัง
แต่ง
มีอายุ
ไงครับ
ตัวก็มีอายุอ่ะเป็นคนแก่
ไหมแม่
เป็นคนแก่
เป็นคนแก่
กับผู้หญิงผู้ชายที่เป็นเจ้าของที่ที่ตรงเนี้ยอืม
ครับ
แต่เขาไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้
เขาไม่ได้มาทำอะไรแม่ไม่ได้มา
อ๋อ
โมโห
อะไรแม่ใช่
ก็คือ
มายืนมองเฉยๆว่าเหมือนมาดูดูดูการถ่ายทำของหนูอ่ะ
คือเรียกว่าเป็น อ่าเป็นเจ้า
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ที่ที่คอยปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ดีกว่า
อ่าสถานที่ที่หนูทำเนี่ย
อ๋อ
อ่า
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนฮะ
อ่าเอาแล้ว
แม่ชี้เลย บอกไปเลย
แม่ครับ
คือยืนอยู่ตรงตรงนั้นใช่ไหมฮะข้างหลัง
ใช่ผู้หญิงคนผู้ชายคนเนี่ยตรงเนี้ยหลังกล้องเนี่ยเอางี้ดีกว่า
ความที่ แม่มองเห็นนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขามาเจอคนที่สามารถสื่อสารกับเขาได้มากกว่า
อ๋อ
ครับ
เลยมาปรากฏตัวให้เห็น
อืม เหมือนแบบจิตตรงกันอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อ่า อืมสำหรับควีนควีนคิดว่าแบบนั้นนะ
ครับ
อืม
เลยทำให้คุณแม่ควีนได้เห็น
และเหตุผลที่เขามาเนี่ยมียังไงครับผมหรือ
เขามาดูสื่อสารให้รู้ว่าเออ แม่เห็นเขานะแล้วเขาอะมารู้ว่าแม่สัมผัสเขาได้
อ๋อ
อืม
ก็มาให้บอกคนในที่นี้แหละ
เอามาให้บอกคนว่าในที่นี้ว่า
อืม
อืม
มีอยู่นะให้เขาบ้างอืมใบเขาบ้าง
ว่าเขาอยู่นะ อ๋อ แล้วเขาอยากได้อะไรไหมครับคุณแม่
อยากได้ให้แม่ซื้อไอ้นั่นมาให้ด้วยล่ะ
ให้แม่ซื้อมาด้วยแหละ
ขนมหวาน
ฮัลโหล
อ๋อ
อืม
คือเขาบอก
อืม
ให้ซื้อขนมหวานมาชุดหนึ่งอืม
อืมแล้วคุณแม่ก็เตรียมมาแล้ว
ยังไม่ได้เตรียมแม่บอกถ้าดังสิถ้าคลิปคลิปวันนี้ที่อัดแล้วมันดังอ่ะ
ดัง อ้าว
แม่พร้อมจะให้
เออ
เป็นเจ้าที่หรือพระพิฆเนศครับที่เขาอยากได้ขนมหวานนะฮะ
ครับ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศอืม
เจ้าที่แค่มายืนมองเฉยๆมาดูเฉยๆไม่ได้อยากได้อะไรให้รู้ว่าเขามีนะ
แล้ว แล้วเจ้าที่เขาอยากได้อะไรไหมครับ
มีจริง
แค่นั้น
ท่านผู้ชมฮะนี่คือแค่เราเปิดเรื่องเท่านั้นนะฮะ
ครับใช่ฮะ
นี่คือเราแค่ทักทายกันเล็กน้อยนะครับผม
เล็กน้อยค่ะ
นี่คือเล็กน้อยนะฮะ
เล็กน้อย
น่าสนใจมาก
ถามจริงตอบจริงค่ะ
สุดยอดครับ
นี่
ตื่นเต้นมากพี่
นี่
ผม
จริงไหม
จริงพี่
จริงครับ
แล้วจริงไหม
คือ
จริงครับ
ที่แม่เห็นจริงไหม
คือที่แม่พี่พูดเนี่ยเรื่องจริงเหรอคือมีเคยเล่าเคยมี
จริงจริงจริง
มีคนเห็นอย่างนี้ไหม
คนบอกเหรอ
จริง
เห็นผู้หญิงผู้ชายอย่างนี้ไหม
จริงครับ
ใช่ใช่ครับ ตรงเป๊ะ
คนคนคนปานกลางนะ
อ่ะปองเป๊ะเลยนะ
ตรงเป๊ะเลย
คนปานกลางนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ครับผมเห็นต้องบอกว่าเห็นคุณแม่แล้วก็พี่ควีนโห
ครับ
ดังในโซเชียลมีเดีย ผมก็เข้าไปดู
พี่ก็เข้าไปดูเหมือน
ชอบคลิปไหน
เออ
กันเมื่อกี้
เป็นพิเศษไหม
โอ้โห มีคลิปหนึ่งที่แตะแตะล้านเลยคลิปนั้นอะ
ที่ไปออกรายการรายการใช่ไหมปักหมุดไว้อยู่สามคลิป
อ่า
แล้วก็
นี่เป็นไง
อ่าใช่
แล้วก็เห็น
ดูจริง
ครับ
ไปไหว้เหมือนน่าจะเป็น
พระพิฆเนศครับ
ใหญ่อา
อ่า พี่ควีนครับฉันขอถามหน่อยฮะสี่หูห้าตาคืออะไรฮะ
ครับ คือตามตำนานที่ได้ไปศึกษามาหรือไปฟังครูบาอาจารย์เล่ามาเนี่ย
ครับ
สี่หูห้าตาก็เหมือนพระอินทร์จำแลงกายลงมา คือถ้าพระอินทร์ท่านลงมาแบบเป็นพระอินทร์อ่ะ
ครับ
คนก็จะแบบมาเข้าแถวขอพรถูกต้องไหม
อ่า
ครับครับ
ท่านก็เลยทดสอบจิตใจของมนุษย์ โดยการแปลงกายลงมาเป็นสี่หูและห้าตา
อืม
มาทำ ทำทีเหมือนแบบไปเหยียบย่ำข้าวของชาวนา แล้วก็มีกลุ่มชาวนาไปตามไล่ฆ่าท่าน
ครับ
คือเพื่อทดสอบจิตใจมนุษย์จริงๆว่าถ้าเรามีรูปร่างเป็นสัตว์ประหลาดอัปลักษณ์แบบนี้
อ่าที่แบบอัปลักษณ์อ๋อ
อืม
แล้วจะมีใครเมตตาเราไหม
อ่าอ่า
อืมอืม
อ่าปรากฏว่ามีชายท่านหนึ่งก็ไปช่วยเหลือท่านให้รอดพ้นจากการไล่ล่าของกลุ่มชาวนา
ครับ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงดูให้อาหารให้น้ำให้ทุกอย่าง
อืม
ครับ
วันรุ่งขึ้นท่านอึออกมาเป็นเงินเป็นทอง
โอ้โห
กลายเป็นพลิกชีวิตของคนที่ช่วยท่านคนนั้นเลย กลายเป็นร่ำรวยไปเลย
คือเปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่
จากที่ว่าทุกคนต่างไล่ฆ่าโดยที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรคนนี้เขามีใจเมตตา
ใช่คิดว่านี่คือสัตว์ประหลาดแล้วมาทำความเสียหายกับไร่นาของเราแต่มีคนคนหนึ่งที่เขาจิตใจดีมาก
อืม
แล้วรู้สึกว่าอยากช่วยไม่ได้อยากให้ใครต้องมาไล่ฆ่าเขาอะ
อืมอืม
ก็เลยเอาไปซ่อนเก็บที่บ้านแล้วก็ให้ข้าวดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดี
ปรากฏว่าอึถ่ายออกมาเป็นเงินเป็นทอง
ก็กลายเป็นว่าพลิกชีวิตเลย
ก็พลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีไปเลยค่ะ
โอ้
เอาง่ายคือลองใจมนุษย์นี่กว่า
ใช่เลย
ประมาณนั้น
ใช่เลย
อืม
ใครมันจะเป็นคนดีที่แบบ
อืม
อ่ะตรงนี้
คืออ่านนึกถึงดีเนี่ยเหมือนสัตว์ประหลาดอะ
อ่าใช่
อ่ะ
คน
ใช่ใช่
อะไรวะมีห้าสี่หูแล้วห้าตา
หัวห้าตา
อืมอืมครับ
อย่างเงี้ย เราก็จะมองรูปลักษณ์คนภายนอกว่าเฮ้ยไม่น่ามองเลย
แปลก
ครับ
แปลกแล้วก็ไม่ดีอะอะไรแบบนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ แล้วอย่างพี่ควีนพี่พี่ควีนมีบุญสัมพันธ์กับสี่หูห้าตายังไงครับผม
อย่างคลิปที่พี่ทำอะ
ฮะ
คือเป็นคาเฟ่ของเพื่อน
ครับ
ชื่อวลิตคาเฟ่ค่ะ
อืม ครับ
ก็วันนั้นเพื่อนบอกว่าอยากให้มาไหว้เหมือนได้ของดีมา
อ๋อ
แล้วก็ข้างในก็มีทางพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีสี่หูห้าตา
ครับ
ครับ
เราเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเราเจอปะทะกับสี่หูห้าตาก่อนและทางซ้ายมือถึงจะเป็นพระพิฆเนศเอ้ยเป็นพระแม่ลักษมี
ครับ ครับ
ตรงเข้าไปถึงเป็นเทวาลัยของพระพิฆเนศ
อืม
ระหว่างที่เรายังไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเนี่ยเราก็นั่งดื่มชาก่อนเราก็พูดกับเพื่อนว่าไปได้องค์เนี้ยมาจากไหน
ครับ
องค์เนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเราไม่รู้จัก
ครับอืม
เราไม่รู้จักเลยเรารู้จักครั้งแรกที่นี่
ที่คาเฟ่เลย
กะ ใช่กะได้ยินผ่านหูว่าอ๋อมีของอาจารย์สุบินนะ
อืม ครับ
ครับ
ที่เป็นสี่หูห้าตาที่ดังๆคือเขาเป็นเทพจำแรงมาจากทางเหนือคือจะดังมากในภาคเหนือ
ครับ อืม
ครับ
คนภาคเหนือจะรู้จักดีแล้วความสำคัญมันอยู่ตรงนี้สี่หูห้าตาองค์เนี้ยที่โด่งดังเนี่ย
ครับ
ทำมาจากไม้มงคลท่อนใหญ่ๆแล้วตัดออกมาเป็นห้าท่อนแล้วแกะสลักด้วยมือ
โอ้โห
เท่ากับในประเทศไทยมีอยู่ห้าองค์
ห้าห้าองค์
ซึ่งตอนนี้อยู่ในเมืองไทยน่าจะแค่สององค์ที่เหลือก็ไปอยู่ไต้หวันจีนฮ่องกง
อ่ะ
โอ้กระจายไปเลย
อ่า คือมาจากครูบาทางเหนือท่านหนึ่งที่ท่านปลุกเสกขึ้นมาแล้วก็ลงอักขระพี่ถ่ายคลิปมาเยอะทางพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศรวมถึงสี่หูห้าตาวันนั้นนึกไงไม่รู้อยากลงสี่หูห้าตาก่อน
ครับ ครับ
ครับ
คือจะทำอะไรด้วยเซนส์ด้วยด้วยความรู้สึกอะ
ความรู้สึกเราอะ
แล้วก็บอกกับเพื่อนว่าสี่หูห้าตาองค์นี้พลังงานดีแล้วก็พูดกับเพื่อนว่า เทพทั้งหมดตรงเนี้ยไม่รู้คนไหนอะที่จะให้เงินเพื่อนประมาณเท่านี้
ครับ
แล้วเพื่อนหันมาถามว่ารู้ได้ไง
อืม
ก็ไม่รู้ก็เขาบอกมาแบบเนี้ยแล้วพอเราลงคลิปไปปุ๊บกลายเป็นไวรัลคนถูกหวยเยอะมาก
อืม
โอ้
หรือแค่อธิษฐานจิตผ่านคลิปของพี่ควีนเนี่ย
ครับ
ควีนมูเตลูเนี่ยถูกหวยมีโชค
ถูกหวยกันเป็นแถวเลย
ใช่
พี่เคยขอไหมฮะ
พี่เป็นเหมือนผู้นำบุญอะ
อ๋อ
พี่จะได้ในเรื่องอื่นพี่จะไม่ได้โชคเรื่องหวยเท่าไหร่
อืม ครับ
พี่จะได้เป็นเรื่องงานเรื่องชื่อเสียงหรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ครับ
แล้วพี่ก็บอกกับเพื่อนว่านะคลิปของเพื่อนเนี่ยจะติดหรือไม่ติดอันนี้ไม่รู้รับประกันไม่ได้
ครับ ครับ
คือเราอะเรามียอด follow เท่านี้เรามียอดวิวเท่านี้
ครับ
อ่า
เรามีคนอยู่ในเนี้ยเท่านี้ให้เป็นไปตามบารมีขององค์เทพเท่านั้น
ครับ
แล้วปรากฏว่าพี่ลงไปทั้งสามคลิปเกี่ยวกับสี่หูห้าตาคนดูเป็นแสนหมดเลย
โอ้โฮ
อืม
แล้วหลายแสนด้วยมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อถูกต้อง
สุดยอดจริง
ใช่เป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก
ปะ จริงๆ
แล้วอย่างนี้เราควรไปขอหรือว่าบนบานหรือต้องถวายอะไรให้กับเขาไหมฮะ
เทคนิคเลยนะคะสี่หูห้าตาเนี่ยชอบกินถ่านถ่านที่เราเอาไว้ก่อไฟอ่ะ
กิน ก่อไฟถ่าน
ถ่านดำๆไอ้ที่
ใช่
ถ่านดำอืม
ก่อไฟอ่า
แล้วเขาขี้ออกมาเป็นเงินเป็นทอง
อ่า
ดังนั้นเวลาเราตั้งจิตอธิษฐานไปถึงปุ๊บก็ยกมือไหว้สวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อน
ครับ
ครับ
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรตั้งใจจะขออะไรคนเราชอบโลภและมักจะไม่ได้
ครับ ครับ
ให้ขอแค่เรื่องเดียว
อืม
เรื่องเดียวเท่านั้นนะเช่นอยากขอให้มีชื่อเสียงนี้ก็ขอให้กำหนดไปเลยว่าภายในเดือนนี้จนถึงเดือนนี้ขอให้มีงานเข้ามาและทำให้ลูกมีชื่อเสียงนะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกสำเร็จสมหวังลูกจะนำถ่านมาถวายกี่ก้อนว่าไปหรือแบบเป็นกิโลกรัมก็ได้
อืม
เนี่ยแล้วพอมีคนอธิษฐานจิตแบบนี้ส่วนใหญ่ในคลิปของควีนเนาะก็จะมีโชคแล้วเขาก็เอาถ่านไปถวายจนเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ก็จัดพิธีเผาถ่านถวายสี่หูห้าตาเพราะมันเยอะมาก
อืม
คือคนมาจากทั่วสารทิศอะไม่ใช่แค่กรุงเทพอะ
หลากหลายที่
มาหมดเลยทั่วประเทศ
มาหลายที่คือสัจจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์
ครับ ครับ
อืม
ดังนั้นถ้าเราพูดเอาไว้แล้วเราได้จริงเราต้องให้และเราต้องรีบมาให้เพราะไม่เขาจะมาทวงเรานะ
ครับ ครับ
จริงๆ
เอางี้ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามพี่ควีนไปที่คาเฟ่ไปมูกับพี่ควีนกันดีกว่าโอเคไหมฮะ
อา อาได้
โอเคครับผมเดี๋ยวไปที่คาเฟ่กันเลยครับ
พร้อมแล้ว
องค์สี่หูห้าตาตามตำนานนะครับมีอยู่สองตำนานหนึ่งคือเป็นพระอินทร์จำแลงนะครับสองคือเป็นสัตว์ที่นำโชคนะครับเด่นในเรื่องของโชคลาภและเงินทองค้าขายท่านนะครับกินถ่านและถ่ายเป็นทององค์นี้เป็นองค์ที่ทำจากไม้สองไม้ซองคือไม้มงคลของทางภาคเหนือนะครับทำได้เพียงแค่ห้าองค์เท่านั้นองค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับเป็นองค์พิเศษตรงที่ว่าได้ลูกประคำของหลวงปู่หรือครูบาบุญยังนะครับเป็นคนถอดและคล้องมาให้ที่องค์สี่หูห้าตาองค์นี้นะครับในหลักการขอขององค์สี่หูห้าตา เราจะวนสามรอบนะครับพูดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับหลังจากนั้นเราจะให้กระซิบข้างๆหูเพื่อเป็นการขอพรนะครับเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นในการขอพรอย่างเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งมาจากชลบุรีเขาก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลไปนะครับเขาก็เอาถ่านมาเองมาไหว้แล้วก็ผลไม้จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับบางคนก็ดูจากคลิป TikTok ขอจากคลิป TikTok ก่อนแล้วก็มาแก้บนมาถวายของที่นี่ก็ได้ครับยิ่งขอเหมือนเป็นการเติมบุญว่าให้ให้ให้คนรับรู้ว่าท่านมีอยู่จริงนะมาขอดินะเราจะให้มาขอสิเราจะให้มาขอสิเราจะให้ในการขอพรองค์เทพประมาณนี้
ชื่อโกะนะคะ มาที่นี่มาขอพรองค์พระอินทร์จำแลงสี่หูห้าตา หรือว่าเรียกอีกชื่อว่าพี่สี่หูห้าตาค่ะ มาบ่อยค่ะ เพราะว่ามาขอแล้วก็ได้โชคลาภกลับไปก็มาถวายทานขอแบบให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ขอทุกองค์เลยอะแต่ถ้ามาถึงต้องไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศก่อนค่ะค่อยออกมาไหว้องค์พี่สี่หูห้าตาค่ะก็ศรัทธาทุกองค์นะคะ
โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเลขงวดนี้ต้องมาแน่นอนครับ แล้วก็ต้องโดนแน่ๆครับแฟนคลับดูอยู่ยังไงจดไว้เลยครับ
ใช่ครับผม ครับผม
ไม่แน่ครับไม่แน่
เอาละครับผม ถึงคิวคุณแม่แล้วครับคุณแม่คนสวยคุณแม่แหม่มครับเห็นพี่ควีนบอกว่าคุณแม่เห็นผีมาจนชินแล้วเรื่องราวเป็นยังไงครับทำไมถึงคุณแม่ถึงเห็นผีมาตลอดเลย
ใช่แล้วคุณแม่ครับ
ขอเท้าความหน่อยนะคะ
ครับได้ครับ
ได้ครับ
เมื่อก่อนนี้ บ้านครอบครัวนะคะ
ครับ
หล่อพระก็จะ
อืม
สัมผัสกับ พิธีบวงสรวง
ครับ
ครับ
อดีต เป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะ
อืม
ค่ะ
ทำงานที่โรง
ก็
ก็นึก
พยาบาล
จะเป็น
ใช่
จะเข้าเวรค่ะ เช้าบ่ายดึก
อ่
อืม
สามกะ
า
อย่างเวรดึกปุ๊บ
ครับ
อืม
ก็จะ
ไปเจอ
จะ เจอดึกๆหน่อย เช่น เขาจะมีเวลางีบให้
ครับ
คือเช้าอ่ะ คือตีห้าเนี่ยต้องตื่นมาวัดไข้คนไข้
อ่าครับ
อืม
ค่ะ ก็อย่างตีสี่ตีสามอ่ะก็คือจะนอน ตีสองก็จะวัดไข้ให้คนไข้
ครับ
แล้วก็มีเวลางีบได้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะ ก็จะหลับไป
ครับ
ก็จะเจอ อืม
คือ คุณแม่
งง
พูดเหมือนธรรมดาก็จะเจออืม
ก็จะเจอเหมือนแม่ชินแล้วอ่ะ
คืออยู่ดี
เจอ เช่น คนไข้มาดึกๆ รับใหม่
ครับ
คือพยาบาลทุกอย่างต้องทำเองหมด
ครับ
เดินไปเบิกยา
ระหว่างที่เดินไปเบิกยาเป็น
อีกที่หนึ่ง
อืม
ไง
เจอคนยืนมอง อืม
เอาก็อาจจะเป็นคนหรือเปล่าคุณแม่ หรือว่าเขาอยู่ดีก็เจอแบบ
คนคนธรรมดาจะมาแบบดีๆไง
อ่ะแต่นี้มาเป็นไงยังไงครับ
อันนี้จะแบบ แอบแอบมองมอง
อ๋อแอบมองเราอย่างนี้เหรอครับ
อืม เออดูอะไรเงี้
อุ้ย
แวบแวบ
ยเออ แวบๆให้เห็น คนปกติจะมาดีๆไหมล่ะ
มาแบบแวบ
วันที่แม่เจอผีอ่ะ เห็นวิญญาณเนี่ยแม่ความรู้สึกแม่รู้สึกยังไงแม่แล้วแม่ทำตัวยังไง
อืม คือคือขอเล่าก่อนนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นพยาบาลแล้วหัวหน้าพยาบาลชอบพาเข้าวัด
ครับ
อ่า
อ๋อเข้าวัด
พาเข้าวัด
ๆอื ม
วัดแรกที่ไปก็คือวัดท่าสุงค่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำรู้จักไหมคะ
อืม
อืม
ที่ดังมาก
ตอนแม่พี่ไปเนี่ยท่านยังไม่มรณภาพเลยนะ
อืม
ครับ
ใช่
แล้วท่านก็สอนการเจริญวิปัสสนา
ใช
อ๋อวิ่ปัสสนา
เปิดจิตอ่ะ
นมพัทธะเห็นนรกสวรรค์
เออ ซึ่งตอนแต่ก่อนตอนแม่พี่เล่าเนี่ยพี่ก็ไม่เชื่อ
ประมาณนั้น อืม
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นคนไม่เห็น
เพราะตอนนั้นพี่ยังไม่มีเซนส์
อ่า
ไม่มีเซนส์แล้วพี่ไม่เห็น
ก็มีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้ลูกฟังทุกครั้ง แต่ไม่เล่า
อ๋อ
ตอนที่เกิดนะ จะเล่าตอนหลังจากนั้น
เพราะ
อ๋อ
เพราะพี่ก็ไปอยู่โรงพยาบาลกับแม่คือพี่โตมาจากใต้บ่อนอะนึกออกไหม
คือจะเอา เอาเอานอนใต้โต๊ะค่ะลูกสาว
อ๋อ
เออคือพี่ก็กลัวผีไง
เล็ก
อ่
นึกออกปะฉัน
ๆเอา
า
ก็ไม่ถูกจริตนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาลูกไปเข้าเวรด้วยแต่นอนใต้โต๊ะแต่นางเลยเป็นคนไม่ขอเห็น
ไม่ขอเห็น
เออ
แม่ไม่ขอเห็นแต่คือแม่เหมือนการปฏิบัติไงไป
แล้วเวลา
ครับ
บ่อย
เออ
แล้วเหมือนจิตเราบริสุทธิ์ใส
ครับ
เออ ก็จะทำให้เห็น
อืม
เช่นเดินไปเบิกยาปุ๊บเห็นเลยยืน
อืม
แวบแวบมาเลย
มองแวบๆมาเลย อืม
เป็นเงาเหรอแม่เป็นเป็น
ผู้ชายมั้งเป็นคนเลยค่ะ
เป็นคนเดินปกติเลยเหรอแม่
คนมองเฉยๆอืม
ยืนมองเราอย่างนี้ครับ
มองแล้วอะมองไปอ้าวใครมายืนมองตรงนี้ หายไปแล้ว
<laughs> หันไปอีกทีหายไปแล้ว
อ่าประมาณเนี้ยค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
เราเจอกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องโรงพยาบาลมีทั้งวิธีการเกิดและตายอยู่
อืม
อ่าอ่า
เกิด
ที่นั่น
อ่า
แก่เจ็บตายอยู่ที่นั่น
แล้วแม่พี่คนเห็นผีอยู่ที่โรงพยาบาลน้องว่าไงก่อน
ค่ะ
โอ้
คือส่วนมากจะเป็นเวรดึกอะที่จะเจอใช่
เป็นเวรดึกจะเจอ เจอครั้งแรกคุณแม่รู้สึกยังไงครับ
ก็เฉยๆนะ
ไม่
ปกติ
ก็ก็
เฉยๆเลย
ใช่ไหม
รู้ว่าอ่ะ เป็นผี เขาไม่อะไรหรอก มาขอส่วนบุญเดี๋ยวฉันพรุ่งเช้าฉันทำบุญให้
อ๋อก็คือ ก็คือครั้งแรกที่แม่ที่แม่เจอแม่แม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่ผีเหรอวะอย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอแม่
จบ ผีใช่ เอ้ย นี่ผีเหรอ มันใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็ประมาณเนี้ย
คือเหมือนว่าโชคดีที่แม่พี่เจอไม่ได้น่ากลัวไง
ไม่ได้น่ากลัวเลย
ครับ
เออ
เข้ามาเป็นคนธรรมดาแบบ
มาไม่ได้
อืม
สภาพทุกอย่างครบ
แค่มายืนมองเฉยๆใช่
First impression แรกมาแบบ
มาแบบเบาๆก่อน
ง่ายๆ
ใช
อืมเ
เบา
่ ก็
มา
บา
เลย
แบบเบาๆ
ก็เลยใส่บาตรให้ทุกเช้า
ๆแต่มันมีจุดพีคนะ
อืม มีจุดพลิกเยอะนะคะ
โอ้โหไม่ต้องถึงจุดพีคครับถ้าถ้าผมเห็นแค่ยืนมองเห็นนี่ผมก็จะช็อกแล้วนะ แล้วแม่คุมสติได้ไงแม่ไม่คุมสติอารมณ์
เออแม่คุมสติได้ไง
ๆจุดจุด
ก็
อารมณ์
ก็เห็นจนชินไงคะ
เรียกว่าคุณแม่เนี่ยเห็นผีจนชิน
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นจนรู้ว่าคนเนี้ย
อืม อืม
ป่วย
อืม
ใช่ค่ะ
จะตายแล้ว
หมอจะบอกว่าเคสเนี้ยหนักนะคะ บอกญาติว่าให้ทำใจเลยว่าไม่รอด
อืม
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 เราเห็นแล้วว่าคนเนี้ยญาติมารอรับ หน้าตาแบบนี้เลยแบบนี้เลย
โอ้ยาก
ก็บอกญาติเขาว่ามีคนหน้าตาแบบนี้ไหมคะ แม่แม่มาเห็น เห็นแบบนี้เขาบอกใช่ค่ะ
แม่แม่มันเห็น
มีพี่ตายอยู่ พี่ตายไปแล้ว
อ
เสียไปืแล้ว
มเสียไปแล้ว
เสียไปแล้วอืม
เออ
เหมือนว่าญาติเขามารอรับแต่ว่าญาติคนเนี้ยเสียไปแล้ว
ญาติ ใช่ มารอรับน้องเขาอ่ะ
อืม
ครับ
อืม ที่หมอบอกว่าไม่รอดอืม
ครับ
อืม
ให้ทำใจ
คือแม่พี่เนี่ยเขาอยู่ใน
อืม
วอร์ดปกติกับ
ครับ
ใช่
ฉุกเฉิน
ครับ
มันมี
น้องนึกออกปะ
อ๋อฉุกเฉิน
มันมัน
ความเป็น
ด้วย
มันมันมี
ความตายมันแบบอืม
อืม
ใช่
มีเส้นบางๆกั้นอยู่เลย
ถ
เออแบบนั้นู
ก
มันเหมือนเป็นมิติ
น่ะ
มี มีทั้งห้องพิเศษ มีทั้งอยู่ฉุกเฉิน
อะไรแบบเนี้ย
คืออายุ อยู่การทำงานเยอะไงก็โยกย้ายบ่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อืม
เรียกได้ว่าเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวคนนี้จะไปแล้วนะเพราะว่ามีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่จะไปแล้ว
เออแต่ว่า
หมอก็จะบอกให้ทำใจอืม
มีครั้งหนึ่งนะตอนที่แม่มาเล่าให้พี่ฟังอ่ะ
อืม
ครับ
ครับ
แม่บอกว่ามีข้างเตียงอ่ะเห็นเป็นเหมือนแบบพวกยมทูตมารับพี่ก็บอกว่าแม่ตาฝาดเปล่า
อืม อืม
ยมทูตเลยเหรอครับ
พี่เลยพี่ถามแบบเราเนี่ยบอกยมทูตเลยเหรอแม่ตาฝาดไหมแล้วลักษณะยังไงอะไรเงี้ย
ยมทูต อืม อืม คืออยู่ฉุกเฉิน
แม่บอกว่าเห็นจริงๆอ่ะแม่เล่าเลย
อยู่ฉุกเฉินเลยค่ะ อยู่ฉุกเฉิน อยู่ฉุกเฉินแล้วคนไข้อุบัติเหตุมาแบบหนักเลย
เห็นยมทูตยังไงครับคุณแม่
แล้วมันไม่รอดแต่เห็นแล้วว่าชมชื่อมายอรับแล้วว่าคือชุดแดงเลยอะ แล้วก็มีหอกมีอะไรเงี้ยตามที่เรา
คือเหมือนในหนังเลยฮะ
ถูกต้อง
คุณแม่เห็น ชายตัวใหญ่
ใช่
นุ่ง
นุ่งจูกระเบน
จงกระเบนแดง
อืม
สีแดง
ตัวสีแดง
ใช่ มีหอกมีดาบตามนั้นเลย
มีหอกมีอะไร มารับเลย
ใช่ ตายไม่ดีคือแบบหมอบอกว่าให้ทำใจแล้วว่า
อุบัติเหตุ
คืออุบัติเหตุอะ
ครับ
แม่อยู่ฉุกเฉินไงเจอ
อ
แม่ไม่วิ่งเลยเหรอตอนนั้นแม่ไม่วิ่งเลยใช่ไหมครับ
ืม
เห็นก็อ่ะไม้เห็นขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ไม่เห็นขนาดเต็มที่
ไม้
ไม่เห็นขนาด
ตกใจมากสุดเอ้า
ไม้
นี้เลยเหรอ
ไม่เห็นขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวไม้เห็นขนาดนี้เลยเหรอ อะไรขนาดนี้อ่ะเขาไม่ได้มาน่ากลัวไง
โอ้โห
ก็มาแบบ
มาดีมาดีมาดีใช่ไหม
มาดีให้เห็น
มา
เขา
โอ้คือ
ตามหน้าที่เขา
ไม่ได้มายุ่งกับเรา
มาตามหน้าที่เขาเขามารับอ่ะ
ต่อให้มา ต่อให้มาดีหรือไม่มาดีถ้าเป็นผมนะแม่ขนาดคนที่ผมจะกลัว <laughs> แต่ให้มาแบบ
<laughs> ช็อกก่อนแล้ว
คือแต่ละเคสไม่ได้มาให้แบบแม่แม่น่ากลัวไงอืม
อืม
แล้วแม่ได้มีโอกาสคุยกับท่านไหมครับ
เออได้
ได้มีได้มีโอกาส
ไม่ไม่ได้คุย
สื่อสารไหมแม่แบบ
คุยไหม
ไม่ได้คุย แต่มีบางเคสนะมาแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับเลยนะ
มีแบบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มารับคือ
เทวดา
โอ้โห
เทวดา
เทวดามารับมาแบบสวยแต่แบบเทวดาที่เป็น
ลงมารับเลยครับ
ครับครับ
โป่งๆใสๆที่เราเห็นกันในรูปอ่ะ
ครับ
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 ก็มาแบบนั้นเลย คือเหมือนกับแม่ไปวัดไข้เขาแล้วไปเจอเขานอนเสียชีวิตอยู่อุ๊ยคือคนเนี้ยเห็นแล้วว่า
คือนอนหลับตะเสียชีวิตไปอ่ะ
หลับเสียชีวิตตาย
หลับไหล
เออหลับไหลไป
หลับหลับหลับ
ไหลตาย
แต่ว่าอยู่ที่โรงพยาบาล
ตาย อยู่โรงพยาบาล
ครับ
อืม
ไปเปิดห้องไปเจออุ้ยเทวดามารับอุ้ยคนนี้ไปดี
อืม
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 เออนอนเงียบไป อืมเห็นว่าเทวดามารับแล้วไม่ได้
เห็นว่าเทวดามารับ
ถ้าลง
องค์เดียวสอง
ถ้าลง detail ลึกอะ
สององค์
อืม
แม่พี่อะเล่าถึงขนาดว่ามีกลิ่นหอมเป็นมะลิเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อืม ถูก
คือ
กลิ่นบางที
อืม
องค์เทวดาที่เขามาใช่ไหมฮะ
กลิ่นมา
อืมถ้าคนที่มีเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันจะดีไปหมดเลยอะ
ใช่ อืม อืม คือกลิ่นหอมมาใช่คือ
อ่า
อืม
แต่ละคนอะ
แล้วถ้าอย่างมาไม่ดีอะครับ
ก็นี่ไงคะ <laughs> ยมทูตมา
เออ ก็มาไม่ดีเนี่ยยมทูต
ยมทูต
หนึ่ง
มารับยังไง
แล้วเรา
อ๋อยมคนนี้มา
มายืนแบบจังก้า
ได้กลิ่นเหมือนกันไหม
ไม่ดี
อย่างเงี้ยอืม
กลิ่นกลิ่นก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
ไม่ไม่ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นแต่เห็น
ไม่ไม่ได้กลิ่นแต่มายืนแบบจังก้าอย่างเงี้ยเออ
เออ
ยืนจังก้า
แต่ ใช่
พอแม่สัมผัสเห็นว่ายมทูตมาหรือเทวดามาเนี่ยครับ
ว่าเออ อืม
แม่ได้ไปบอกกับญาติหรือไปคุยกับเขาไหมครับ
ได้บอก
ไม่บอก
ก็คือบอก
ได้บอก
ใช่ไหมครับ
กับเขาตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ได้บอกเลยว่าคนเนี้ยจะเสียชีวิตนะเออแต่เขาไปดีหรอกอืมไม่ต้อืงไม่ต้องเสียใจเนาะทำบุญให้เขาเยอะๆอืมก็จะบอกแบบนี้
อ ม อืม อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ
อืม
คุณเพื่อนของคุณแม่พี่อ่ะเสีย
ครับ
อืม
ชีวิตก็คือเป็นเอ่อบุรุษพยาบาลแม่เป็น
อืม
อืมอืม
พยาบาลแต่คนที่เสียชีวิต
อืมเพื่อนผู้ชายอุบัติเหตุ
ออกเวรไปอ่ะแม่เล่าเลย
แม่อยู่เวรดึกแม่อยู่เวรดึก
อ่า
เขามาบอกแม่แล้วว่าเขาหิ้วหัวมา
เขาหิ้วหัวมา
หัวขาดเสียชีวิตอุบัติเหตุหัวขาดค่ะ
หัวขาด รถชนกันหน้าโรงพยาบาล
แม่แม่ไม่ตกใจเหรอครับ
แม่กลางคืนอ่ะแม่ก็เหมือนเพิ่งหลับเพิ่งตื่นอะเนาะก็จะมีเวลาที่แบบอย่างที่บอกว่าตีสองตีสามสามารถที่จะงีบได้
ครับ ครับ
อืม
เออปรากฏว่าเขามาบอกแล้วว่าเฮ้ยฉันตายแล้วนะ
คือตอนนั้นพี่ถามแม่แม่ก็บอกว่าบางทีเขาก็คิดว่าอันนี้ฉันฝันหรือมันเรื่องจริง
อืม ใช่โอ้
อ่าอ่า
มันก็เลยตกใจไม่รู้ว่าจะตกใจเรื่องยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมันจะยังไงดีก่อนอะไรเงี้ยบางทีก็
จับจุดไม่ถูกแล้วว่าจะจะ
ถูกว่าเฮ้ย
เออ
ตกใจหรือจะงงหรือจะอะไรยังไงดี
เอ้ยฉันฉันฉันมันเรื่องจริงไหมหรือมันฉันฝันไปอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้ง ที่เห็นผีจะ
ครับ
เออ
ทุกคนจะอยู่ในโหมดสลึมส
เออ
อ่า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 
ลืออ่านึกออกไหม
ใช่
อ่าอ่า
เออ
หลับตื่นๆอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
จิตกำลังอันเนี้ยด้วย
ถ้าเป็นพี่พี่เห็นคนหิ้วหัวมาแบบนั้นพี่เป็นลมเลยนะคะ
อืม เพื่อนเพื่อนคนนั้น
แล้วแม่รู้สึกอยากแบบคิดที่จะสื่อสารกับเขาไหมแม่
รู้ว่าเขามาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขาเราสื่อสารกับเขาได้สัมผัสกับเขาได้ก็คือไปที่ไหนก็แม่จะเป็นสุขเป็นสุขนะคะ
อ๋อสัมผัสกับเขาได้
อืม
อย่างเคสของเพื่อนคุณแม่ครับเขามาหาคุณแม่แล้วเขาได้พูดกับคุณแม่ไหมครับว่าแบบเออเขาจะไปแล้วนะหรือว่าได้บอกอะไรไหม
มาบอกเลยว่าเสียชีวิตเขาเสียชีวิตแล้วนะ
แค่นั้นเลยใช่ไหมครับ
อุบัติเหตุ
แล้วพอตื่นก็รถปอยตึงอ่ะ
อืม รถปาติ๊กตึงมา
วิววิววิวเข้ามาส่งโรงพยาบาลเลย
มาตกใจฮะนี่ฉันฝันไปแล้วมันเรื่องจริงอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยคือตกใจว่า
เปิดผ้าขาวออกมากลายเป็นผู้ชายคนนั้นที่ไม้เห็น
เออ เพื่อน เพื่อน
ให้แม่เห็นแบบ สยองแบบ อันนี้แม่
นี่คือ the best ที่สุด แล้ว
The The best
อันนี้คือ
ที่สุด
สุดๆ
ควรจะเป็น the
แล้ว
แล้ว
best แล้วอันเนี้ยหิ้วหัวมาเนี่ย
ถือ
คือมันไม่มีใครที่จะเจอแล้วแบบนี้
ใช่
คืออย่างว่าอย่างแม่บอกอะเห็นจนชินจนนึกอื้อหืออะไรเนี่ยเราเจออะไรจังเลยอะไรเงี้ยแต่คือทุกเคสคือแม่จะทำบุญให้
จิตใครมันจะแข็งพอถึงขนาดจะเห็นคน อืม มีอยู่วันหนึ่งทุกครั้งเวลาเขาเปิดดวงพี่จะไม่ไม่อยู่ฟัง
ถูก
พี่จะออกในระหว่างที่เปิดดวงเขาถามว่าหนูที่บ้านหนูอะมีคนเสียชีวิตไหมแม่เห็นคนยืนข้างหลังหนูตายเป็นฉันฉันขนลุกฉันดูดวงอยู่อย่างเงี้ยหรอไหม
อืม เป็นไงเปิดไพ่
โอ้โห
เปิดไพ่เห็นคนสมมติว่าหนูเป็นผู้ชายผู้หญิง
ครับครับ
มาเปิดไพ่กับแม่
ครับ
ถามจริงๆหนูทำแท้งมากี่คน
เออเขาเห็นเลย เขาเห็นดวงวิญญาณเด็กเกาะตามอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ
คุณแม่ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมมีอะไรไหมครับ
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่เราเป็นคนดี
<laughs>
ผมแม่ผมแล้วครับ
เราด้วยเป็นคนดีอืม
โอ้โห โล่งใจ
จะปังปัง
โล่งเลยเหรอโล่ง
จะปังปัง
ลงลงลง
<laughs> เมื่อล่าสุดเนี้ยไปปฏิบัติธรรมมา
ครับ
อืมตอนดึกๆหลับอยู่มันรู้สึกเหมือนมีคนมาจับขาจะจับแรงๆเลยอ่ะ
บีบเลยอ่ะ
จะมากระชากอ่ะ
ใช่คือก็จะกระชากเลยอ่ะ
อืม
อืม
เนี่ยเมื่อสองสามวันเนี้ยค่ะ
แต่เผอิญมีคนมาไล่ไปก่อนอย่าไปทำเขา
อย่าไปทำเขา
แล้วพี่ก็ถามแม่นะสงสัยว่าแม่คิดว่าเป็นใครมาช่วยแม่แม่บอกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าเขามาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะมาถือศีล
อืม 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 เคร่งมากไปทำแบบปฏิบัติจริงเจ็ดวันเจ็ดคืน
เออ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดนั่นแหละมา
อืม
อืม
ช่วยปัดเป่าออกไป
อืม
อ
เออื
ก็ว่าอย่างนั้นเพราะไปไหนก็จะบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ม
อืม
ทุกเคส
แม่ไปเป็น
และนึกสภาพพี่นอนคู่กับแม่
อืม
อ่ะเป็นผมก็ก็กลัว
พี่หลับสนิทเลยค่ะ
อ่า
อ่ะแม่พี่หลับสนิทเลยแต่มีคุณแม่ที่รู้สึก
คนนี้คนนี้คือถึงหมอนจะ
สลบเลย
คือหลับ
แม่จะสัมผัสได้ว่าถ้าคืนไหนที่แบบอย่างเงี้ย
ครับ
จะเหมือนจะนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ย
เขาจะพลิกไปพลิกมา
อ่าจะพลิกไปพลิกมาแล้ว
อืมแล้วตัวพี่ควีนมีเรื่องเล่าไหมฮะ
พี่เป็นคนสื่อสารกับเทพ
อืมครับ
เวลาพี่จะทำคลิปอะไรก็ตามอ่ะอันดับหนึ่งในดวงใจพี่จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศ
ครับ
จะสังเกตได้เลยว่าทุกคลิปที่พี่ทำเกี่ยวกับองค์พ่อพระพิฆเนศยอดจะดีมาก
ครับ
แล้วยอดล่าสุดของพี่คือสองล้านหนึ่ง สองล้านสามแล้วมั้งจากพระพิฆเนศพาคนไปไหว้
ครับ
พี่ก็เลยเชื่อว่าท่านดูแลเราอยู่ประมาณช่วงแปดเมษายนของทุกๆปีท่านจะจัดพิธีไหว้ครูแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์อ่ะเหมือนมาคอยครอบเศียรให้เราแต่พี่จะนับถือองค์ปฐมในดวงใจเราคือองค์พ่อพระพิฆเนศพี่ก็จะไปต่อแถวองค์พ่อพระพิฆเนศทุกครั้งเวลาเราครอบเศียรอ่ะจะเป็นอาจารย์หน่อยก็คือเป็นลูกชายของอาจารย์สุชาติรัตนสุขที่เป็นเจ้าของศาลพระพิฆเนศนั่นแหละ
ครับ
อ่าครับ
ครอบให้เราเราก็จะรับถือว่าท่านคือ the best ของเราแล้วในดวงใจวันนั้นอ่ะไม่ใช่ท่านมา
อ้าว
เราก็เอ๊ะทำยังไงดีวะเราถือค่อนข้างถือว่าใครจะมาครอบอะไรให้เราอ่ะ
ไม่
ไม่ได้
ต้องเป็น number one
ได้
อ่าต้องเป็นวัน
เราเท่านั้น
ครับ
เราก็ต่อแถวคนเป็นร้อยเลยก็ใกล้ๆถึงพี่ก็อธิษฐานจิตในใจว่าสาธุ ข้าแต่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากว่าท่านที่ข้อที่หน้าอยู่ตรงหน้าหนูเนี่ยไม่ได้เก่งไปกว่าครูบาอาจารย์อาจารย์หน่อยเนี่ยหนูจะไม่ขอให้เขาครอบเศียรขอให้เกิดปาฏิหาริย์เขาไม่ครอบ
ครับ ครับ
รู้ปะไปนั่งปุ๊บก็มีคนยื่นเศียรมา เขาบอกคนนั้นว่าไม่ต้องไม่ต้องครอบพี่
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ซึ่งพี่เป็นคนเดียวในทั้งหมดกี่ร้อยคนที่เขาไม่ครอบและเขาก็พูดกับพี่ว่าเจ้าอ่ะอยากจะได้บ้านใช่ไหม
อืม
ให้ไปอธิษฐานจิตให้เราสี่เจ็ดทิวาราตรีไอเราก็แบบคำว่าเจ็ดทิวาราตรีอะไรวะอ๋อก็คือเจ็ดคืนนั่นแหละ
เจ็ดคืน
อ
เจ็ด
เจ็ดวันเจ็
ืม
คืน
ดคืนเจ็ดวันเจ็ดคืน
และให้นึกถึงเราอะเพียงแค่เสี้ยวเวลาช้างกระดิกหูคืออะไรวะศัพท์โบราณ
อ่
ช้างกระดิกหู
มากนึกไม่ออก
นิดเดียวเสี้ยววิอย่างนี้หรือเปล่า
า
ใช่ในแต่ละวันที่เราไปปฏิบัติธรรมอะเราต้องนึกถึงท่านในสมาธิเราอะให้เสี้ยวเวลาช้างกระดิกหูอะ
แค่นึกถึงสักนิดนึงอะไรประมาณนี้
ใช่และระลึกถึงอะ
นึกถึง
แล้วก็เป็นไปตามที่ท่านพูด ได้บ้านโดยง่ายจริงๆและแต่ก่อนพี่เป็นนางงามเดินสายเนาะพี่ก็จะไปเดินสายทั่วประเทศเลย ครั้งแรกที่พี่ได้ตำแหน่ง มันเป็นตำนานเกี่ยวกับพญานาคนั่นก็คือธิดาดาวจังหวัดสกลนครในหนองน้ำใหญ่ข้างๆเวทีประกวดนางงามพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่า
ครับ
มีงูซึ่งเราก็เรียกว่าพญานาคตัวใหญ่มากทำไมเขาดีใจที่ฉันมาและณวันนั้นน่ะ
อืม
มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการประกวดนางงามเกิดขึ้น
ครับ
ก็คือ
มีคนเรียกตำรวจมาขอดูคะแนนว่ามีคนโกงไหมปัดนางงามเขาตกไปได้ยังไง
อ่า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 
ครับ
แล้วเขาก็เลยรันดอมใหม่ทั้งหมดแล้วกลายเป็นว่าพี่มาได้เบอร์ที่สามสิบเอ็ด พี่ก็ได้ใจว่ากรรมการเขาจะคิดว่าฉันน่ะเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าวะ
ครับ
คนสุดท้ายใช่ไหมครับสามสิบเอ็ดอ่าอ่า
เออคือคนที่ถูกยัดเข้ามาใหม่จากเอาตำรวจเข้ามาหรือเปล่า
อืม
อืม
ปรากฏว่าวันนั้นพี่มง พี่ชนะ
อืม
ชนะ โดยแบบ เขาเรียกว่าผีกะเรียนา
อ่าอ่าครับ
คืออาจารย์หน่อยนี่แหละเป็นคนลงนะไอพี่เออลงนะไอพี่นี่แหละแล้วทุกครั้งที่อยู่บน
อืมครับ
stage อะบนเวทีอะพี่แทบจะไม่แพ้ใครเลย
คือจุดเริ่มต้นของเซนส์เนี่ยมาจากที่จังหวัดสกลนครตอนที่พี่ไปประกวดนางงามครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วนี่คือครั้งแรกที่มีคลิกกับพญานาคอะ
อืม
อืม